สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ขอบพระคุณที่กดติดตามและกดรับชมนะครับ ใครหาแว่นกันแดดไว้ใส่ขับรถท่องเที่ยวทำงาน ลองคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับ ตัวนี้เป็นเลนส์กระจกวัสดุดีนะครับ ราคาไม่แรงมีติดรถไว้เลย ชวนชมหนึ่งคันนะครับ วันนี้ผมจัดเชฟโรเลตให้เต็มๆสามคันเลยนะครับ แบบว่าทรงเดียวกันเลยนะครับ เลือกเอาตามความชอบตามงบประมาณเลยนะครับ ตัวนี้เป็นเชฟโรเลตห้าประตูนะครับ เป็นรถอเนกประสงค์นะครับ ถ้าใครสนใจมาชมกันเลย รถปี สองพันแปด นะครับ เครื่องออโต้ หนึ่งจุดหก นะครับ น้ำมันล้วนไม่เคยติดแก๊สมาแต่อย่างใดนะครับ ถ้าใครสนใจหาไว้ใช้งานลองชมดูก่อนนะครับ ว่าจะชอบจะสวยเข้าตาหรือเปล่านะครับ หนึ่งแสนห้าพัน บาทนะครับ รถอยู่ลำลูกกานะครับ ใครสนใจไปทดลองขับดูได้เลยนะครับ แล้วก็เจรจาราคากันดูนะครับ ถ้าใครหาไว้ใช้งานผมว่าลองศึกษาดูก็เอาไปใช้นะครับ รถคันนี้ปี สองพันแปด ด้วยนะครับ โอ้โห น่าสนใจมากๆ สภาพก็ดูดีเลยครับเนี่ยครับ เป็นแบบนี้ ลองชมดูก่อนนะครับ จะสวยถูกใจหรือเปล่า สำหรับ หนึ่งจุดหก อย่างที่เคยนำเสนอนะครับ ว่าเล่นง่าย ดูแลไม่ยากไม่จุกจิกเท่ากับ หนึ่งจุดแปด นะครับ ช่างเฉพาะทาง อู่เฉพาะรุ่นยังมีอยู่นะครับ สามารถหาข้อมูลได้ใน Chevrolet ออฟต้า นะครับ แฟนเพจ Facebook นะครับ มีแน่นอน แล้วก็มีรีวิวใน YouTube ด้วยนะครับ แล้วเขาก็บอกอู่บอกที่ซ่อมอะไรเรียบร้อยนะครับ ลอง search ลองหาดูได้เลยนะครับ เอาเป็นว่าผมเอามาฝากนะครับ แบบสามคันเลยนะครับ ติดแก๊ส เอ็ม ที สองคัน แล้วก็ตบท้ายด้วยออโต้หนึ่งคันนะครับ ราคาก็ขึ้นอยู่กับงบประมาณกับความพร้อมนะครับ ชอบแบบไหนจัดได้แบบไหนจัดเลยครับ เอาไปใช้งานกันได้เลย ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ สำหรับช่องนี้ถ้าใครหารถเอาไว้ใช้งาน แต่ถ้ายังไม่ถูกใจก็กดติดตามไว้ก่อนนะครับ เวลาที่ได้รถมาสวยๆท่านจะได้เอารถไปใช้ได้ทันนะครับ ซื้อทันนะฮะ บางทีรถสวยๆมาแวบเดียวเขาจองหายไปเลยนะครับ คันนี้เป็นเบาะหนังภายในถือว่าสวยงามนะครับ เอาไปใช้งานผมว่าไม่ผิดหวังแน่นอน ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ก็จะได้เป็นกำลังใจให้ผมหารถสวยๆมาให้ชมนะครับ ขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านที่ช่วยกรุณาดูโฆษณาให้ผมสักเล็กน้อยก็ยังดี ขอบพระคุณมากๆนะครับ ขอให้พี่น้องมีรถไว้ใช้งานนะครับ ขอบคุณครับ